ครับผมพี่น้องก็มาหากินในเมืองเนี่ยครับก็อยู่แต่ในโคกหลายมื้อแล้วพี่น้อง มาย่างชมป่า เลาะข้างทางครับผมว่า สิหมานบ่ครับ ครับเสียงรถตะเกียวเด้อพี่น้องเด้ อย่างไปย่างมาครับผมว่าสิพ้อผึ้งหรือบ่พ้อผึ้ง มื้อเช้าก็แล่นมาแล่นมาก็ มันก็เห็นอยู่พี่น้อง แต่ว่าเห็นแต่ผึ้งใหม่ครับมันตียังบ่ทันได้ อยู่ในบ้านเขาแน่หยังแน่ครับผม สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายสุผู้สุคน ชาวที่เบิ่ง YouTube ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็พ้อกับผมครับพรานเเบงค์คนหมานเหล็กในครับหมานอีหลีครับผมหมานซุมื้อโลดพี่น้อง ตอดอีหลีอีหลอ ตอดแบบ ไป มุดสิมุดเข้าอย่างเดียวพี่น้อง ก็ นี่ก็มาพ้อหางหนึ่งครับนี่อยู่ต้นไอ้ขี้เหล็กพี่น้อง อยู่ใต้เครือครับแม่ออกลุ่มๆๆๆเลยครับ ก็ว่าสิขึ้นไปเบิ่งครับผมว่า น้ำมันสิคือบ่หางมันสิขาวกลากๆบ่ครับผม หางบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องจัก ส่ำตะแกรงมอไซค์นี่ล่ะพี่น้องก็ จักหางใหญ่ๆมันไปไสเบิดครับก็ หาอยู่ครับมันบ่พ้อมันพ้อแต่หางน้อยๆแหมพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ่งผึ้งจักคู่พี่น้องเบิ่ง ว่าสิคือบ่ครับ ครับนี่ล่ะอยู่ต้นนี้ล่ะพี่น้องนี่ต้นขี้เหล็กนี่น้อยๆอาจสิย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อ ครับนะอยู่ในเครือในตำ ตอดเดียวนี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทั้งต้นเลยเนาะพี่น้องเนาะมันจะได้บ่ย้อนแสงเดี๋ยวสิแสบตาครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นเลยครับผม ครับผมพี่น้อง ขึ้นมาฮอดหางแล้วครับ ก็อยู่ซะโดนเลยพี่น้องบ่ได้ มาเบิ่งจักเทื่อ โดนอีหลีครับนำจนเดี๋ยวรอบสองแล้วพี่น้อง น้ำบ่มีแล้วครับ ก็ขอครับผมตัวอ่อนจักหน่อยหนึงนี่แหละพี่น้อง จะเทินขึ้นมาครับ ก็ว่าแต่สีขาวอากลากอากลากไหมพี่น้อง บ่อากลากครับ หาแต่หมองอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นคมควันบ่ได้ เครือมันหลาย งามก็บ่มีพี่น้อง งามก็ลืมเอาไว้บ้าน ครับผม เหลืองๆครับ แต่ก็แม่นเอาดอกหยังเฮ็ดพี่น้อง เดี๋ยวใส่ถุงครับแล้วก็มัดเชือกลงไปข้างใต้พี่น้อง หาไอ้ถุงกันพี่น้องใส่หัวน้ำ น้ำมีอยู่น้อยหนึ่ง สาเตรียมมาสองหน่วย ลงไปตั้งใจแล้วครับฝ่าไปใส่ด้วยถุงก่อน ฝ่าคัก ถุงหน่อยก็พอแล้วพี่น้องครับนี่ อยู่โดนก็เริ่มติดต่อไปได้พี่น้องเด้อ จังว่าครับ เอาหอดแน่บ่หอดแน่เนาะ น้ำว่าบ่มีก็มีอยู่จัก เป็นร้อยจักแบนเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เลี้ยมอยู่ครับ โอ้ยมันเจาะหัวไปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ตอดพี่น้อง ครับเป็นหลังคนไม่ได้ครับโดกเอาสิแบบพี่น้อง ครับผม น้ำตา น้อยหนึ่งพี่น้อง ทั้งมันหน่อยครับ แต่ห้างใหญ่ๆคือจิตน้ำใหญ่อยู่พี่น้อง ไปครับผมพี่น้องลงต้นครับผม ครับผมพี่น้องครั้งที่สองครับผม อยู่ต้นดูอยู่ในป่าหญ้า หกเติบอยู่พี่น้องเนี่ยหญ้ามันเขียวครับ โอ้ยอยู่ใกล้ๆบ้านเด้น้องพี่น้องเนาะเนี่ยเขียวๆนี่ เกี่ยวหญ้าให้งัวครับนี่ งามคักขนาด นี่แต่หญ้าครับ นี่ครับผึ้งพี่น้อง ต้นดูครับ หางงามเติบอยู่พี่น้อง ไปครับลุยเลยพี่น้องนี่เนี่ยขึ้นต้นดูนี่ไปครับ ออกก็ได้อยู่ดอกครับกิ่งกัดใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้องว่าหังกัดน้ำจะเป็นจังไดครับผม ครับผมพี่น้อง ทางนี้ก็อีกเช่นเคยครับผม ตอด คักขนาดพี่น้องกันเบิ่งเต็มหัวเลยครับ เอเลยพันแบ่งขึ้นห้างเลยตอดห้างนั้นพี่น้อง จักมันเป็นอหย่างครับ โอ้ตอดตกเล็บพี่น้องเจ็บ ครับเดี๋ยวใส่ถุงมือจังหน่อยครับพี่น้อง เพราะมันตอดบ่หลาย บ่หยันควรเด้พี่น้องเด้ น่าสิห่วงหางอ่อนหางหยังนะครับ น้ำก็บ่ทันเห็นดอกพี่น้อง บ่ทันได้ออกไปเบิ่งได้ว่ามีบ่ นี่ครับ แต่งตัวรอแล้วพี่น้อง ลุยเลย บัดนี้ น้ำน้อยเดียวครับแต่ว่า หางขาวดีพี่น้อง งามบ่มีครับทีมงานนี่ ทีมงานตอดสนั่นหวั่นไหวครับ ตอดอีหลีอีหลอ ตอดจน บ่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้แล้วพี่น้อง เขาย่านตอด ครับโพด แบบได้กันแล้วพี่น้องตอดคือเก่า เวลาเนี่ยจักหน่อยครับผม น่าจะได้ใช้ถุงยางไปแล้วพี่น้อง บ่มีงามครับ งามหาย ถ้าไปบ้าน ครับหลับถุงใหญ่เลยพี่น้อง ตอดกันพี่น้องไปจับบัตรนัดครับเดี๋ยวมันสิหลุดมือ ปล่อยให้มันตอดไปก่อนครับหัว มีด นี่ครับมีดจอดดอกพี่น้องเลย มือก็ตอดครับบ่ตอดที่หัวดอก มือเดี๋ยวตัวตอดดีพี่น้อง หยิบเอาให้เบิด ผมเดี๋ยวจัดการหางกันครับ พอให้มันเบาๆจังหน่อย หนึ่งบาน บ่มีดอกพี่น้อง ตอดมือเลยครับตอดคือเก่าบ่ มีผิดเพี้ยน ตอดบ่บรรยะบรรยังพี่น้องเอ้ย ครับจะเข้าได้บ่ดุน ขืนใจเขาเลยเหรอพี่น้อง เนี่ยตัว ขัดขืนอย่างเดียวครับ ข่มขืนเขาครับ เดี๋ยวจังไปปล่อยแม่ทั้งใส่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวย้อนหางกันพี่น้อง เดี๋ยวมันสิขาดก่อน เดี๋ยวหัวหน้าไปพายลงก็ได้พี่น้อง โอ้จำรถพี่น้อง ตาจะได้แต่ของนี่นะครับลืมงาม จากเหลือบุรุษจากมาครับ แตกเบิดตัวบัดเนี่ย ครับผมถึงพื้นแล้ว เนี่ยน้ำครับผม เป็นรอยนั่นก็เอาที่ไหน นิดๆน้อยๆพี่น้อง ใส่เป๋าไปเลย ไปครับผมพี่น้องลงต้นก็น่าจะพอสำนี้นะพี่น้องคลิปนี้ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำด้วยครับผม ไปครับผมกลับครับผมสวัสดีครับ